อ่ะมา เราทวนกันนิดนึงเนาะคราวที่แล้วเนี่ยหนูเรียนไปแล้วที่เป็นการเปรียบเทียบกรดออกซีแล้วอาจารย์บอกว่าให้ดูแนวโน้ม อี เอ็น ใช่ไหมคะอ่ะทบทวนแนวโน้ม อี เอ็น หน่อยลูก มากไปน้อยที่อาจารย์ให้ท่องตอนลิวอีทมีใครบ้างนะคะ F O C L N B R อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นแนวโน้ม อี เอ็น เนี่ยจะทำให้หนูสามารถเลือกอะตอมกลางในลิวอีทได้ แล้วก็ยังให้หนู ดูเรื่องความแรงของกรดออกซีได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนการเปรียบเทียบกรดออกซีในกรณีที่หนูเป็นธาตุหมู่เดียวกัน แล้วก็มีจำนวนออกซิเจนเท่ากันใช่ไหมคะ อ่ะคราวนี้ลูกเรามาดูอีกกรณีหนึ่งค่ะ กรณีอีกกรณีหนึ่งจะเป็นกรณีที่อะตอมกลางของสารประกอบที่เป็นกรดของหนูนะคะ เป็นธาตุตัวเดียวกันเลยแต่ว่ามีจำนวนออกซิเจนต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะยกตัวอย่างแก๊งนี้ที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วบ้างเนาะ ก็คือแก๊ง เอ่อ เอช ซี แอล โอ ค่ะ เพราะฉะนั้นแก๊ง เอช ซี แอล โอ เนี่ยหนูจะมี เอช ซี แอล โอ สี่ เอช ซี แอล โอ สาม เอช ซี แอล โอ สอง แล้วก็ เอช ซี แอล โอ ห้อยหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้น โดยปกติแล้วเนี่ย หนูจะต้องสามารถแยกได้ว่าใครแก่ก่อนสองคน แล้วก็ใครอ่อนสองคนลูก ที่ต้องแยกได้ก่อนเลย O ห้อยอะไรกับ O ห้อยอะไรเป็นแก๊งแก่ลูก สี่กับสามถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสองกับหนึ่งจะเป็นอ่อนเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะแยกได้แค่ว่าสี่กับสามแก่กว่าสองกับหนึ่ง แต่หนูจะไม่รู้ว่าสี่แก่กว่าสามหรือสามแก่กว่าสี่ แล้วหนูก็จะไม่รู้ว่าสองแก่กว่าหนึ่งหรือหนึ่งแก่กว่าสองถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แนวโน้ม อี เอ็น ในการวัด ซึ่งเอ่ออาจารย์จะอธิบายคล้ายๆเดิมเลยก็คือเดี๋ยวอาจารย์เขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นให้ก่อนแป๊บนึงนะคะ มีใครไปเรียนคลิปเนื้อหานี้มาแล้วบ้างหรือเปล่านะ มีไหมลูก ไปทยอยเรียนนะคะ เพราะว่าจะเตือนแล้วนะว่าอาจารย์สอนไม่ทันแน่ๆ แต่อาจารย์ออกเนื้อหากฎเบสถึงหน้า เจ็ดสิบเก้า เลยนะคะ เพราะเนื้อหามันจะค่อนข้างยากนะ ด้านหลังนะลูก แล้วคลิปมันค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันมีแนวโจทย์ที่หนูต้องไปฝึกทำเองอีก เพราะว่าในคลิปเนี่ยไม่งั้นมันจะยาวเกินเนาะ อาจารย์ก็จะสอนลงโจทย์ให้บางข้อ แล้วก็ สอนทฤษฎีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากทำข้อสอบเรื่องคำนวณได้ หนูต้องมีเวลาไปฝึกทำโจทย์เนี่ยลูก เพราะฉะนั้นคลิปที่อาจารย์ลงให้ไปทยอยเรียนนะคะ ไม่งั้นถ้าหนูไปเรียนทีเดียว final เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าตายแน่ แล้วหนูไม่ได้สอบเคมีวิชาเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นทยอยเรียนนะลูก อ่ะคราวนี้ลูกหนูดูนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เคยบอกว่าอะไรที่เหมือนกันเนี่ยหนูดูไปมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกป่ะ เพราะงั้นให้หนูดูคนที่ต่างค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่ จากสี่ตัวอย่างนี้ที่อาจารย์ยกให้ใครคือคนที่ต่างลูกจำนวนอะไรคะ ออกซิเจนถูกไหมคะอาจารย์บอกไปแล้วตั้งแต่ทฤษฎีกรณีที่เราแบ่งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นหนูดูลูก เรายังคงดูเหมือนเดิมว่ากรดที่แก่มากหรือแก่น้อยเนี่ยเราจะดูจากความสามารถในการแตกตัวของโปรตอนเนาะซึ่งอันเนี้ย หนูรู้อยู่แล้วว่าแก๊งกรดแก่แตกตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หนูอยากรู้ว่าแล้วระหว่างสี่กับสามใครจะแตกตัวได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นการที่หนูจะวัดว่าใครแตกตัวได้ดีกว่าหนูก็ต้องดูว่าโปรตอนในโมเลกุลไหนหลุดง่ายกว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราดูแนวโน้ม อี เอ็น เพราะว่า อี เอ็น คือความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ย อาจารย์อธิบายอีกรอบนึงเนาะเพราะฉะนั้นโมเลกุลของหนูเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนที่เป็นหมอกอยู่ทั่วไปรอบๆโมเลกุลเลยถูกไหมลูกแต่ว่าความหนาแน่นของหมอกอิเล็กตรอนในแต่เอ่อในแต่ละที่ของโมเลกุลมันจะไม่เท่ากันเพราะว่าธาตุของหนูมีค่า อี เอ็น ต่างกันถูกไหมคะซึ่งจากที่อาจารย์เขียนให้และอาจารย์แบ่งให้หนูจะรู้เลยว่าแกงที่มี อี เอ็น สูงก็คือ ซี แอล กับ โอ ที่อยู่ทางขวาของโมเลกุลถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นหนูรู้อยู่แล้วว่าหมอกโมเลกุลมันจะต้องเอียงไปทางขวามากกว่าในทุกๆอันถูกไหมคะแต่ตอนนี้เรากำลังจะเปรียบเทียบว่าแล้วฝั่งไหนที่จะเอ่ออิเล็กตรอนมันจะเอียงไปได้มากมันจะทำให้หมอกของไฮโดรเจนเหลือน้อยพอหมอกของไฮโดรเจนเหลือน้อยมันจะทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโปรตอนที่อยู่ในโมเลกุลน้อยลงถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นแรงยึดเหนี่ยวในเอ่อโปรตอนในโมเลกุลน้อยลงหลุดง่ายหรือหลุดยากลูก แรงน้อยลูก หลุดง่ายเพราะฉะนั้นหลุดง่ายแก่มากหรือแก่น้อยลูกแก่มากค่ะเพราะนั้นหนูก็แค่หาว่าแนวโน้มตรงไหนที่มันจะดึงหมอกไปทางขวาได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นหนูดูนะลูกนะ ซี แอล ไม่มีประโยชน์เพราะงั้นหนูเหลือแค่จำนวน O ค่ะซึ่ง O เนี่ยค่า อี เอ็น มันสูงเป็นลำดับที่สองของตารางธาตุเลยถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นเหมือนหนูมีคนแรงเยอะสี่คนนะคะในกรณีที่หนูเป็น เอช ซี แอล โอ สี่ พอหนูเป็น เอช ซี แอล โอ สาม เหมือนหนูมีคนแรงเยอะสามคนพอหนูเป็น เอช ซี แอล โอ สอง เหมือนหนูมีคนแรงเยอะสองคนและสุดท้ายถ้าหนูเป็น เอช ซี แอล โอ เหมือนหนูมีคนแรงเยอะแค่หนึ่งคนนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถามว่าโปรตอนที่อยู่ในสี่คนสามคนสองคนหนึ่งคนที่จะดึงหมอกอิเล็กตรอนไปคนไหนที่จะมีแรงยึดเหนี่ยวของโปรตอนน้อยสุดลูกเพราะเพื่อนดึงอิเล็กตรอนไปหมดแล้ว สี่คนถูกไหมคะเออเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เปรียบเทียบจากขนาดของหมอกเนาะ เอช ซี แอล โอ สี่ เนี่ยก็คือหมอกไปทางขวาเยอะสุดเลยนั่นหมายความว่าแรงยึดเหนี่ยวตรงนี้น้อยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแรงยึดเหนี่ยวน้อยแปลว่าโปรตอนไปไงลูกหลุดง่ายค่ะถูกต้อง เพราะฉะนั้นสามเนี่ย หมอกอิเล็กตรอนมันก็จะน้อยรองลงมาจากสี่นิดนึงสองก็จะหมอกอิเล็กตรอนเล็กกว่าสามนิดนึงและสุดท้ายก็คือคนที่เป็น C เอ่อ เอช ซี แอล โอ ที่ห้อยหนึ่งก็จะมีหมอกอิเล็กตรอนที่ไปทางขวาน้อยสุดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในกรณีที่หนูเป็น เอช ซี แอล โอ หนึ่งเนี่ย มันหมอกมันไปทางขวาอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ไปเยอะขนาดนั้น เพราะว่าหนูมีคนแรงเยอะที่เป็น O แค่คนเดียวถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโปรตอนที่อยู่ในโมเลกุลเนี้ยมันยังมากอยู่ จึงทำให้โปรตอนเป็นไงลูก หลุดยากค่ะ เพราะฉะนั้นหลุดยากแก่มากหรือแก่น้อยนะลูกอีกทีนึง แก่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจากเหตุผลตรงนี้ที่อาจารย์อธิบายค่ะ ก็จะทำให้แนวโน้มที่อาจารย์เขียนมาแบบนี้ค่ะ เรียงมากไปน้อยจากซ้ายไปขวาค่ะ เพราะฉะนั้นเหตุผลนะลูกมันคล้ายๆกัน เหตุผลมันคล้ายๆกันนะลูกนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนเหตุผลให้อีกรอบหนึ่งเนาะ จริงๆเหตุผลเหมือนเดิมลูก หนูสามารถลอกด้านบนมาได้เลย แต่เพิ่มคำนี้เข้าไปลูก จำนวนเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นธาตุที่มีค่า อี เอ็น สูง มีจำนวนมาก ซึ่งธาตุที่มี อี เอ็น สูง มีจำนวนมากในที่นี้เราหมายถึงธาตุออกซิเจนถูกไหมคะ อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นจะทำให้สามารถดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองได้มากกว่า เพราะฉะนั้นพอหนูดึงหมออิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองได้มากกว่า ทำให้เป็นไงลูก แรงยึดเหนี่ยวของโปรตอนในโมเลกุลกรดเนี่ยมีน้อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นส่งผลให้โปรตอนแตกตัวได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นโปรตอนแตกตัวได้ง่ายก็คือแก่กว่าลูก เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกแล้วว่าหนูไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียน ตอนที่หนูทำข้อสอบอะค่ะ หนูไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียนเอ่อสูตรโครงสร้างลิวอิสเนาะ เพราะมันเสียเวลา อาจารย์แนะนำให้หนูดูเอ่อเป็นกรณีที่อาจารย์แบ่งให้สองกรณีแบบนี้แล้วจำเหตุผลที่อาจารย์เขียนให้ไปวิเคราะห์จะง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดเวลากว่านะคะ อืมวันตรงนี้มีใครไม่เข้าใจ มีใครมีคำถามมีไหมคะ ไม่มีเนาะ โอเคค่ะ
มีโมเลกุลในโมเลกุล
มีใครยังจดไม่เสร็จมีไหมคะ โอเคอาจารย์รอค่ะ มีใครยังจดไม่เสร็จมีไหมคะ ไม่มีเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นถัดมาค่ะ หนูมาดูหน้าสิบลูก เพราะฉะนั้นถัดมาเราจะมาดูการเรียงความแก่ของเบสแก่ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เคยบอกว่าเบสแก่เนี่ย มันคือไฮดรอกไซด์จับกับโลหะหมู่อะไรกับหมู่อะไรนะคะ หนึ่ง เอ กับ สอง เอ ใช่ไหมคะ ยกเว้นเบริลเลียมกับแมกนีเซียมเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อยกเว้นนิดนึงลูก ปกติแล้วเราบอกว่าเบสเนี่ย หนูต้องเป็นสารประกอบไอออนิกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่หนูเอาเบริลเลียมไปสร้างพันธะกับอนุมูลกลุ่มที่เป็นไอออนลบ มันจะถือว่าเป็นพันธะโคเวเลนต์ค่ะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นพันธะโคเวเลนต์เนี่ย หนูไม่สามารถดูว่ามันเป็นเบสได้แต่แรกนะลูก เพราะฉะนั้นไม่ว่าหนูจะเป็นเบริลเลียมออกไซด์หรือเบริลเลียมไฮดรอกไซด์อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เบสแต่แรกนะลูก ไม่ใช่กรดแล้วก็ไม่ใช่เบสแต่แรก เพราะว่ามันผิดทฤษฎีแต่แรกเนาะ มันไม่ตรงตามทฤษฎีแต่แรกนะคะ ถัดมาตัวที่สองคือแมกนีเซียมลูกหนูเขียนไว้เพิ่มนิดนึงอาจารย์ไม่ได้ใส่ไปให้เนาะ แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ จะเป็นเบสอ่อนลูก เพราะว่าแมกนีเซียมยังเป็นเอ่อแมกนีเซียมเมื่อสร้างพันธะกับไฮดรอกไซด์จะเป็นสารประกอบไอออนิกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อมันก็เลยเป็นเบสอ่อนค่ะ อืม จำตัวยกเว้นที่นี้นะคะ ทีนี้ถัดมาลูก เราบอกว่าเราจะเปรียบเทียบความสามารถว่าใครเป็นเบสที่แตกตัวได้ดีกว่า ในกรณีที่หนูเป็นเบสแก่ทั้งคู่เลย เราจะวัดจากความเป็นโลหะค่ะ เพราะฉะนั้นใครมีความเป็นโลหะมากกว่าสองเอ่อสารประกอบตัวนั้นจะมีความเป็นเบสมากกว่า หรือเป็นเบสที่แก่กว่าลูก เพราะนั้นอาจารย์ถามหนูลูกความรู้ม สี่ ค่ะ ระหว่างโลหะหมู่หนึ่งกับโลหะหมู่สองใครมีความเป็นโลหะมากกว่ากันคะ หมู่หนึ่งถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาหลักการจำอย่างเงี้ยลูก ปกติแล้วหนูจะต้องมีแนวโน้มตามหมู่กับแนวโน้มตามคาบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเอ่อตารางธาตุอะหนูแบ่งซ้ายขวาโดยการใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะลูก ธาตุอะไรนะ ธาตุกึ่งโลหะที่เป็นโลหะขั้นบันไดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นธาตุที่อยู่ทางซ้ายของโลหะขั้นบันไดทั้งหมดเป็นโลหะหรืออโลหะลูก โลหะค่ะ เพราะฉะนั้นหนูสามารถใช้สิ่งเนี้ย ถ้าหนูจำได้เนาะ หนูก็จำไปต่อเลยว่า เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทางซ้ายของแต่ละธาตุเป็นโลหะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มตามคาบธาตุที่อยู่ทางซ้ายก็ต้องเป็นโลหะมากกว่าแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนวโน้มตามหมู่อะคะ ตัวที่อยู่ข้างบนหรือตัวที่อยู่ข้างล่าง ใครจะมีความเป็นโลหะมากกว่ากันลูก ถูกต้องค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเอ่อโลหะเนี่ยมันจะชอบจ่ายอิเล็กตรอนเนาะ เพราะฉะนั้นธาตุที่อยู่ข้างล่างหรือมีระดับพลังงานมากกว่าจะมีขนาดใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นธาตุที่มีขนาดใหญ่กว่ากว่าแรงดึงดูดจากโปรตอนในนิวเคลียสจะดึงไปจะส่งไปดึงดูดอิเล็กตรอนในอิเล็กตรอนมันก็มีน้อยถูกไหมลูก เพราะว่าหนูขนาดใหญ่มันก็จะหลุดง่ายก็จะจ่ายอิเล็กตรอนเก่งกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นธาตุในหมู่เดียวกัน คนที่อยู่ด้านล่างจะมีความเป็นโลหะมากกว่านะคะ ทีนี้พอถึงตรงนี้ลูกเราก็เลยทำให้เราสรุปได้ว่าถ้าเราเป็นการเปรียบเทียบแค่เบสของ หนึ่ง เอ กับ สอง เอ เบสของ หนึ่ง เอ จะมีความแรงหรือมีความสามารถในการแตกตัวมากกว่าเบสของหมู่ สอง เอ นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ขออนุญาตเขียนด้วยเครื่องหมายมากกว่าเนาะเข้าใจเนาะโอเคค่ะ ถัดไปลูกเอ่อเมื่อหนูเปรียบเทียบระหว่าง หนึ่ง เอ มากกว่า สอง เอ ได้แล้ว สารประกอบของเบสในหมู่ หนึ่ง เอ ที่เป็นหมู่เดียวกัน หนูที่เป็นสายวิทย์และเรียนเคมีก็ต้องสามารถเปรียบเทียบได้ว่าแล้วใครแรงกว่าใครค่ะ อ่ะอาจารย์ต่อตารางธาตุหมู่หนึ่งหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างลูก ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือสารประกอบของเบสแก่ที่เป็น หนึ่ง เอ หมดเลย เพราะฉะนั้นเอ่อเราเปรียบเทียบคล้ายๆตอนที่หนูเป็นกรดไฮโดรในกรดแก่เลยลูก ก็คือคนที่สามารถแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ได้ดีกว่า ก็จะเป็นเบสที่แก่กว่าค่ะ ซึ่งหนูรู้แล้วว่าเบสหมู่ หนึ่ง เอ มันเป็นเบสแก่ทุกตัวถูกป่ะ ทุกคนแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ว่าในการแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ใครแตกเร็วกว่า คนนั้นแก่กว่าเลยค่ะ อืม เพราะนั้นเหตุผลก็จะเป็นเหตุผลเดียวกันเลย เพราะนั้นตอนที่หนูเป็นกรดไฮโดรที่เป็นกรดแก่ อาจารย์บอกว่าเราใช้ขนาดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยค่ะ หมู่เดียวกันใช้ขนาดเป็นตัววัดเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นแฟรนเซียมไฮดรอกไซด์ที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ ระดับพลังงานมันมากสุดเลยถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นกว่าโปรตอนที่อยู่ในนิวเคลียสของแฟรนเซียมจะส่งไปจนถึงอิเล็กตรอนที่หนูใช้ร่วมกันระหว่างแฟรนเซียมกับไฮดรอกไซด์มันก็มีน้อยถูกไหมลูก เพราะหนูขนาดใหญ่ เพราะงั้นถ้าหนูมีน้อยแปลว่าหนูหลุดง่ายหรือหลุดยากลูก หลุดง่าย เพราะงั้นไฮดรอกไซด์แตกตัวได้ง่ายกว่าเบสแก่มากหรือแก่น้อยลูก ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันเหมือนกันเลยลูกลิเธียมไฮดรอกไซด์หนูอยู่ตัวบนสุดในหมู่เดียวกันเลยถูกปะขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นโปรตอนที่ส่งไปดึงดูดอิเล็กตรอนในชั้นสุดท้ายที่สร้างพันธะกับไฮดรอกไซด์ก็จะมีความแข็งแรงเป็นไงลูก มากกว่าแรงเยอะกว่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแรงเยอะกว่าไฮดรอกไซด์หลุดง่ายหรือหลุดยากลูก หลุดยาก เพราะงั้นหลุดยากแก่มากหรือแก่น้อยลูก แก่น้อยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนติดเขียนเรียงมากไปน้อยหนูหนูสลับซ้ายขวาเองนะลูกนะ แต่นี้อาจารย์ขี้เกียจสลับแล้ว เพราะงั้นอาจารย์ขออนุญาตเขียนเป็นน้อยไปมากนะคะ แต่ถ้าใครอยากเรียงมากไปน้อยหนูสลับเองเลยลูก เพราะฉะนั้นหมู่สองเช่นเดียวกันเลยค่ะ เราตัดเบริเลียมเพราะว่าดูกรดเบสไม่ได้แต่แรกเนาะ แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นเบสอ่อนไปแล้ว เพราะฉะนั้นตารางธาตุหมู่สองตั้งแต่แมกนีเซียมก็จะเป็นแคลเซียมค่ะ สตรอนเทียม อือฮึอะไรต่อลูก แบเรียม และตัวสุดท้ายคือเรเดียมค่ะ และเหตุผลเดียวกันกับ หนึ่ง เอ เลยค่ะ